二人手をつないでいつまでもと二人愛してる。これからと二人手をつないでいつまでもと二人愛してる。
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องออยโอเคคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ นี่มาพบกับ SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ด้านหน้าทันสมัย กระจังหน้าโครเมียม ไฟนะคะ เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูด้านข้างนะคะ มาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่รถเป็นสีม่วงกันสั่นนะคะ นี่มีโลโก้ ซี เอส มาจากโรงงานแท้เลยนะคะ นี่เรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ไฟใหม่มากไม่มีรอยเลยนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ บรรจุได้เยอะกันไหมนี่ นี่ออยสองคนนอนได้เลยนะคะเนี่ย ไปค่ะ ไปดูด้านในเลยค่ะ นี่ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ปรับกระจกซ้ายฝาเป็นจอยสติ๊กนะคะ มาดูด้านในเลยค่ะ นี่ค่ะมากับความปลอดภัยนะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ไมล์นะคะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ไมล์น้อยมากค่ะ ห้าหมื่นหกพัน เองค่ะ เหมือนใหม่มากเลยค่ะ เหมือนมือหนึ่งเลยนะคะทุกคน คอนโซลหน้านะคะเป็นสีดำตัด เส้นเงาสีเทานะคะ สวยมากเหมือนใหม่เลยนะ นี่นะคะบันเทิงนะคะ เรามีให้ครบครันเลยค่ะเกียร์ออโต้ขับสนุกผู้หญิงขับสบาย ถอยจอดง่ายนะคะ มาที่เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำเบาะใหญ่และนิ่มมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องออยนะคะ นั่งอยู่ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างและใหญ่มากเลยนะคะ นี่มาดูเลยค่ะ ที่พักแขนนะคะ มีที่วางแก้วเรียบร้อยนะคะ สะดวกสบายมากเลย เป็นรถอีโคคาร์ที่กว้างและสบายมากนะคะ นี่น้องออยนอนได้เลยนะคะ SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน เอง ประหยัดกว่าน้ำมันก็ราคารถคันนี้แหละค่ะ ลูกค้าออกรถกับเราวันนี้นะคะ ฟรีล้างรถหนึ่งปี ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าย้าย ประกันหลังการขายเราไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน เราการันตีนะคะ รถชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้ไม่มีแน่นอนค่ะ ใครสนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ น้องออยกับเจ้าซูซูกิคันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ